เกาหลี สี่ นาทีใน อี พี นี้นะครับผมจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับเขตปลอดทหารเกาหลีให้มากขึ้นกันสักหน่อยนะครับผมหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนาม Korean Demilitarized Zone นะครับผมหรือว่า ดี เอ็ม ซี นั่นเองครับ โดย ดี เอ็ม ซี นะครับผมเป็นเขตแดนที่ลากผ่านคาบสมุทรเกาหลีนะครับจัดขึ้นตามบทบัญญัติแห่งความตกลงในการสงบศึกเกาหลีนะครับผมเพื่อใช้เป็นเขตกั้นนะครับผมระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลีนะครับผมหรือว่าเกาหลีเหนือกับสาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้นั่นเองครับในช่วงตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เป็นต้นมาเลยครับโดยเขตปลอดทหารเกาหลีนะครับผมได้แบ่งคาบสมุทรเกาหลีนะครับผมซึ่งมีความกว้างเนี่ยทั้งหมด สี่ กิโลเมตรนะครับมีความยาวตลอดคาบสมุทรเกาหลีกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับโดย ดี เอ็ม ซี นี้ยังถือว่าเป็นเขตการท่องเที่ยวพิเศษของประเทศเกาหลีใต้อีกด้วยครับและแม้ว่า ดี เอ็ม ซี จะถือเป็นเขตปลอดทหารแล้วก็ตามนะครับผมแต่ว่าในช่วงพรมแดนด้านบนของ ดี เอ็ม ซี นี้นะครับกลับเป็นพรมแดนที่ถือได้ว่ามีกองกำลังทหารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับโดยความที่ยังคงมีข้อพิพาททางทะเลตะวันตกของทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้นะครับผมที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้นั่นเองโดยบริเวณชายฝั่งทะเลนะครับผมและก็เกาะต่างๆของทั้งสองด้านยังคงมีการเสริมกำลังทหารกันอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันครับโดยในอดีตนี้นะครับผมเส้นแบ่งเขตแดนของทั้งสองประเทศถูกกำหนดขึ้นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองครับหลังจากที่เกาหลีนั้นหลุดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นนะครับผมทำให้สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตได้เข้ามาสนับสนุนเกาหลีนะครับผมและก็ได้แบ่งเกาหลีออกเป็นสองส่วนนะครับซึ่งได้กลายเป็นเขตแนวรบที่มีความตึงเครียดอย่างมากในช่วงเวลานั้นและได้ก่อให้เกิดสงครามเกาหลีในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนะครับผมกว่า สาม ล้านคนนะครับส่งผลให้มีการทำข้อตกลงสงบศึกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองครับมาพูดกันถึงในเรื่องของ ดี เอ็ม ซี นะครับผมภายใน ดี เอ็ม ซี นี้นะครับจะเป็นที่ตั้งของ Joint Security Area นะครับผมหรือว่า เจ เอส เอ นะครับผมซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นเพียงสถานที่ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่อเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เท่านั้นครับผ่านเส้นทางรถไฟสายทงเฮบุกวูนะครับผมแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้นั้นถูกยิงเสียชีวิตครับเส้นทางรถไฟนี้ก็ได้ปิดตัวลงครับโดยปัจจุบันเนี่ย เจ เอส เอ ใช้เป็นที่ตั้งของอาคารสำหรับการนัดหมายทางการทูตของทั้งสองเกาหลีครับนอกจากนี้ยังใช้เป็นในการประชุมร่วมกันของทั้งเกาหลีเหนือและกองบัญชาการสหประชาชาติอีกด้วยครับ โดย เจ เอส เอ นะครับผมเป็นพื้นที่รักษาความปลอดภัยของทั้งสองเกาหลีนะครับมีพื้นที่ประมาณ แปดร้อย ตารางเมตรครับเป็นรูปร่างทรงวงกลมนะครับถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนตามเส้นแบ่งเขตแดนทางทหารนะครับผมที่แบ่งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้จากกันครับและสร้างพื้นที่นี้ไว้เป็นพื้นที่กลางครับโดยสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระของทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ โดยบริเวณ เจ เอส เอ แห่งนี้นะครับผมยังเป็นที่ตั้งของ Bridge of No Return ครับ หรือสะพานไปไม่หวนกลับนั่นเอง ซึ่งเป็นสะพานที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนเชลยศึกนะครับผมหลังจากช่วงสงครามเกาหลีสิ้นสุดลงครับ ชื่อของสะพานนี้ก็มาจากการที่เมื่อนักโทษข้ามสะพานไปแล้วจะไม่มีวันหวนกลับมาทางเดิมได้อีกนั่นเองครับ โดยสะพานแห่งนี้ใช้ส่งเชลยศึกครั้งสุดท้ายในเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ โดยปัจจุบันนะครับผมพื้นที่ของ เจ เอส เอ นี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญนะครับผมที่นักท่องเที่ยวทั้งเกาหลีใต้และชาวต่างชาตินะครับผมจะมาท่องเที่ยวกัน โดยในแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งแสน คนนะครับมาเที่ยวในบริเวณนี้ผ่านบริษัทท่องเที่ยวหลายๆแห่งนะครับ โดยเหตุการณ์สำคัญนะครับผมภายในบริเวณนี้นะครับเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน คศ สองพันสิบเก้า นั่นเอง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาได้กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่เดินเข้ามาในเส้นแบ่งเขตเข้าไปยังเกาหลีเหนือในบริเวณ เจ เอส เอ แห่งนี้ หลังจากการพบปะกับคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือนั่นเองครับ รวมถึงก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คศ สองพันสิบแปด นะครับ มีการประชุมระหว่างสองเกาหลีเกิดขึ้น โดยคิมจองอึนได้จับมือกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้อย่างมุนแจอินนะครับผม และเดินข้ามเส้น เอ็ม ดี แอล เข้ามายังดินแดนเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกเลยนะครับของผู้นำเกาหลีเหนือที่ข้ามฟากมายังฝั่งใต้หลังจากที่สงครามเกาหลีนั้นสิ้นสุดลงครับ